ลงตัวหนึ่งไม่เหรอ
มาอยู่ไกลจากกูไหม
พี่เจระวังนะพี่
ไอ้ภูชนะเฉยเลยว่ะ
อะไรหมายถึงอะไรชนะ
ผ่านโกเลมบีสิบเฉยเลยแต่โจ๊กกูตายนะ
กำลังกำลังเดินไป
ยิงกูแล้วยิงกูแล้ว
ก็ก็ได้เนาะไม่จำเป็นต้อง damage รอดสัตว์เก่งได้ก็พอ
เฮ้ยตายว่ะไม่ไหวว่ะ
อ้าวพี่เจล้มแขก
ตอนกูจบกูก็ไม่ได้จบแบบรอดทุกตัวหรอก
มัน
พี่เจมันมาจะมาช้าพี่ไหมแป๊บนึง
ตายละตายละ
อ้าวหาย
ไม่คือ ยิงไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไม่ไม่อยากเล่นเหรอมึงไม่อยากเล่นเลย
มันมันยิงผมไง มันมีหลายตัวไงพี่มันมีสองตัวมันมีตัวล้มตัวหนึ่งแล้วก็ตัวตัวที่ยิงด้วยตัวนึง
เออ
เฮ้ยไอ้ไอ้เบนซ์โอ้กูแหลกว่ะ
กูแหลกกูก็แหลกเหมือนกัน
กูยิงมันน็อกไปแล้วคนหนึ่งเบนซ์เบนซ์
frame rate กูตก frame rate กูตกมึงมึงถอยมาหลบหลบประตูหลบไอ้หลบหลังต้นไม้ได้ปะ
เมื่อกี้กูหลบแล้วอ่ะแต่กูเพิ่งล้มอ่ะ รู้กูอยู่หลังต้นไม้อีกแล้วมันล้มคนหนึ่งเพื่อนมันได้ชุบกันอยู่อะ กูยิงมันตายไปสองละมันเหลือสองคนตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวกูต้องมาช่วยมึงก่อน
ต้นไม้กูเล็กว่ะทำไงดีวะ
ถอยไหม เดี๋ยวโคไหม เผื่อมันยิงมันล้มเนี่ย วงก็ดันนี่อ่ะวงก็ดันนะเนี่ย
ก็ไม่ได้มาอย่าเล่น
ไม่ทันลงต้องไงวะ
ไม่ได้ทำอ่ะลงที่หรอ
โอ้ไม่ทัน สามสี่สี่เอาไปวิ่ง
แล้ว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 
ต้องวิ่งหาที่หน่อย
เป็นรังรังอะไรเอาอะไร
โหอะไรที่เด็กกูตายเนี่ย
อาจจะเพราะกูเนี่ยกูไม่แค่หรอ
ใช่แต่น้อย
โอ้ลาปัญหาสัตว์
อะไรน้อยหาใช่ไหม
โอ้ยไอ้เหี้ยถ้าวงจะเป็นแบบนี้
ไกลมากเลยนะ
ความดีใจ
รอหน่อยแล้วถ้าถ้าผมมาเข้าเลยมาอะไรโอ้แรง ไม่ทันบอกไม่ทันคือแบบคือเด็กของกูหมดหมดก็อย่างนี้เลยไม่ไหว คือต้องมีประมาณสี่อันตรงนี้ตลอดหมด
ทำไมถึงลมจึงแผ่วเบาถึงทำให้เหน็บหนาว
กูแรกแล้วสัตว์กูแรกแล้วกูแรกแล้ว กูแรกแล้ว ไม่ทันหรอต้องมีอีกอันหนึ่งว่ะ
มีแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่าไม่น่าออกไปยิงมันเลยวะกูน่าจะวิ่งเข้าวง
ไม่เออ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยไม่น่าไม่รอไอ้ภูเลยถ้ารอไอ้ภูไอ้ภูไปแทงให้
ต้อง <laughs> กูต้องดีใจไว้สัส
เพิ่งหลอกพี่เจไปแทงไงก็เลยตาย
รอด
เฮ้ยรอดได้ไงสัตว์โอ้มแบนเดดสิบสองอันช่วยกูด้วย
รอดเฉย
ว้าไอ้เหี้ยรอดเหมือนกัน
โอ้โหดูเลือดมึงกับเลือดกูแต่เลือดมึงกับเลือดกู
รอดคู่
รอดได้ไงวะไอ้สัตว์
เลือดมึงกับเลือดกู
แต่ชุดสีเหลืองเลยนะแบบว่ากลมกลืนสัตว์อะ
ธรรมดาพี่ผมเกิดมาในทุ่งข้าวสาลีโตมาพร้อมกัน
เป็นเทีย
แต่หยุดเราดีแต่แต่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยแค่นั้น
จุดเราดีก็เฮียอะไรไอ้ทุ่งข้าวสาลีไอ้สัส
ไม่จุดเราดีคือเราอยู่ในวงไม่ต้องวิ่ง
เดี๋ยวมึงโดนบนเขายิงไงสัตว์มึงดู
ไม่ไม่กูไม่โดนกูก๊อต
กูนอนแบบนี้แล้วกัน กูฝัน
แอนมี first aid ไอ้มีที่อะไรปะมีมียาน้ำปะ
ไม่รู้อะกูฝันว่ากูคือกอไม้ไผ่อยู่ นั่นแหละ
ทิ้งเสื้อก่อนนะ
ทิ้งทำเหี้ยอะไรมึงเป็นทุ่งข้าวสาลีไม่ใช่เหรอ
เอาก็มันเหลืองเกินไอ้สัตว์อันนี้มันข้าวมันสุกแล้วอ่ะของกูไม่สุก
ไอ้ยี่ภู
เสื้อกูอ่ะ
นะ
กูอยากรู้ว่าโกเลมเป็นอะไรไม่เป็นโจ๊กกู
กัน
ไปดูมันตีอะไรกัน
บ้านไหนบ้านไหน
กูเห็นแล้วทำอะไรแต่ก็เฉยๆดี
ไม่เห็นแล้วปะ
จะไปทิ้งมันทุ่งข้าวสาลีอะไรสัตว์นะ
ให้ผมตาย
จะไปตอนหน้าบ้านเป็นยิงอะไร
ยิงกูแม่งมึงดีมา เอาดิจะยิงป่ะ
แป๊บนึงไอสัตว์ใจเย็นมึงเข้าวงมาดิมึงไปอยู่
ไม่
ถ้ายิงปุ๊บไอ้บนเขายิงนะนั่นไง
กูเข้าวงแล้ว ไอ้แม่เย็ดยิงก็ไม่ตาย
บ้า เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นคนวาร์ป
โอ้โหวงเยี่ยมาก
My God โอ้ my goodness
บนเขา
เบนซ์ รออะไรอะคาดีอะ
ไป รอคาดีอยู่เฮียนอยู่เฮีย ไหนไม่มี
กดชิปเพื่อการไวด้วยครับจังหวะนี้
ไม่มีถลาเหรอวะเฮ้ยกูเห็นด้านซ้ายตัวหนึ่งว่ะคานิ่งอยู่ มันต้องเอาแล้วล่ะอันนี้เฮีย
ใครจะคานกูไม่แคร์กูคานก่อนได้เปรียบไอ้สัส
ไปเลยมุ่งสู่ท้องข้าวบาเล่ข้างหน้าเรา
เอาเสื้อเหลืองมาดิเบนซ์กูอยากเก็บเสื้อเหลืองมึงอะ
มึงเห็น มึงเห็นไอ้จุด เอ ดับเบิลยู ไหมมีคนคานคนหนึ่งนะน่าจะเป็นไอ้เหี้ยบ้านหมาแหละวิ่งออกหลังบ้านไปแล้ว เอ ดับเบิลยู นะ
เออเออกูนี่คานไว้ไปเด็กเอเนจีนี่คลาน
กูแคนคานกดชิปอ่ะชิบอกเลย คานแบบโหขึ้นหน้าแบบรวดเร็วสุดๆแต่ตอนนี้กูยังไม่เห็นคนสักตัวเลย
โคตรคูล โคตรคูล
แน่นอนสัตว์โอ้สิบห้าคนวงนี้สัตว์ยากูศูนย์ ไม่กอด
ยาก็ไม่มีเพื่อนยาคืออะไรวะ
ยาคืออะไรอ่ะ
ไหนว่าไอ
คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้กูรอด
ไอตัวขวามือมีไหนวะเบนซ์
ไหน แถวแถวมือแหละขวามือตัวมันจะมีตัวหนึ่งไอตัวที่อยู่บ้านหมาเนี่ย ไอเหี้ยอันหมูบ้านหมาตรงนู้นก็มีโอ้โหเดี๋ยวเข้าป่าด้วย ไม่อยากจะคุย
ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอะกูอะอยากจะถือกระทะแล้วบังไว้ที่น้ำกูก็เลย
ไปสัตว์ไปเจ็ดวิเจ็ดวิหลังมาแล้ว
โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยพวกนั้นไม่เห็นทุ่งหญ้าแน่เลยไอ้เหี้ยต้องเห็นกูคานแน่เลยไอ้สัตว์
โอ้โหหลังมาแล้วหลังมาแล้วหลังมาแล้ว
ว่ามันเห็นว่ามันเห็นกูคานอะ
แล้วในฝั่งตรงข้ามไหมมีคนหนึ่ง
ไอสัตว์แม่เย็ดกูวิ่งแล้วไอสัตว์
<laughs> บอกดิเบน
เวลา
ไอ้ตรงตรงไอ้ดอกไอ้ตัวหนึ่งตรงไอ้ดอกตัวหนึ่ง
รู้พี่รู้แต่มันทำไม่ได้
พี่จะให้ผมยิงอะไรตัวขวามีตัวหนึ่งเนี่ยมันคานตามก้นพวกผมมาพี่รู้ป่ะ
เออเห็นแล้ว
เบนซ์มันหันดูหลังนี่มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไง
เฮ้ย เฮ้ย
ตรงตรงข้ามอะ
พี่ผมเข้าใจพี่แต่ผมต้องหาที่ทำให้ผมแม็กมาร์คชีวิตเขาไอ้อันไอ้ยิงหาพ่อมึงเห็นกู
<laughs>
ยิงก็ยิงวะ พี่เหี้ยไม่เห็นอีก ไอ้เหี้ยมีสไน
ล่วง
สไนอยู่ตรงไหนวะ
ขวามือเราเนี่ยสัตว์
ตาย
เข้าไป
นี่ไม่ยังไม่เห็นป่ะ
ไม่หรอกกูคานแล้วบิชไปแล้ว กูซ้ายมือตัวนึงมาเป็น
ขวามือตัวนึงไหม
ไม่เป็นเราวิ่งถึงก้อนหินนั่นอาจจะชนะก็ได้เลย เห็นมันเห็นก้อนหินนั่นไหมมันฝากความหวังไว้กับเรา
เฮ้ยกูเล็งกูหลังกูเลยไอ้เหี้ยตอนนี้กูสั่นเลยเนี่ยสั่นเลยสั่นเลยเนี่ยไม่ไหวแล้ว
สัตว์อะไรคานไปสัตว์ลิงพ่อมี ขาดชาลีหมดเลยสัส ตุงยาบาลีทุกคน
มันไม่เห็นเลยมั้งมันเห็นพี่แต่มันยังไม่ยิงเลย
เห็นดิ ต้องตาดีหน่อย
เรื่องแค่นี้สกิดก็ตายกูบอกเลย
มียาเนี่ย
ไม่มีอะไรเด็ดอย่างเดียวกู ถอย คานถอยหลังเว้ย
วิ่งไอสัตว์
เฮ้ย ล้มหนึ่ง
เฮ้ยเป็นเพื่อนกัน
เอาล้มตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ไม่เห็นกำลังขึ้นไปบนเนินเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วบนหัวกูบนหัวกู
เอ้า ขวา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 ชนะ
วู้
เย้ที่หนึ่งไอสัตว์โขงก็ไม่มี
ยาหมด
โขงก็ไม่มี ชนะได้ไงวะ